โอ้ เดินกูเดินนะมี
โอ้โห
วับกลับแล้วเหรอไม่ยังไม่
เอาดิแค่นั้นแหละผม
เออ
อุ้ยเชี่ยมัวสองโอ้โห
โอ้ เชี่ยเอ้ย
มันมีสัตว์แม่งไรใช่
แถม ไม่เป็นไรตาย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 มีแก๊กหมดแล้ว
ดูกูฟันไปดิดูกูฟันไปดิ
ไปเดินไปเดินไป อีกสองนัดอีกสองนัดอีกสองนัดอีกพออีกนัดนึงยิงกูแล้ววะ
เฮ้ย โจ๊กโจ๊กตายตายโจ๊กตายโจ๊กตาย โจ๊กไม่มาว่ะ ดูนะครับอันนี้ผมจะสอนนะครับ โดนฮุกนะครับสอน
รอด้วย เฮ้ยไบร์ทอ๋อไบร์ทป่า
เป็นไงเป็นไง
โหนัวปะ
ซูมแบบนี้รับรองโดน100 เปอร์นะ
ไปจะตายไปจะตายโอ้ครึ่งหลอด
หลุดไปแล้ววะไม่ได้ไม่ถึงแล้วกิน
เอ้าเฮียโอ้โห
พี่ไม่ได้ไปด้วยว่ะพี่รอซูมอยู่อย่างนี้มันพยายามวิ่งมาเกลียดจัด
ไม่ตายเฉย ติ๊กใส่เต็มที่เลย
หลบหลอกไอ้อ้วน
ซาโบไอ้สัตว์แต่มึงร้านกูนะ
โอ้โหผิดนี่หว่า
เฮ้ยมันออกเท้าวิ่งไวมาหลบฟันกูเลยวะสบายเลย
ไหวปะวะเจมส์
ทำอะไรกูไม่ได้เลย
มึงเจ็บหน่อยปะรอหน่อยนะเว็บเนี้ย
ไม่เจ็บเลยมันเอารองเท้าวิ่งไวมาหนีกูอะ
กูไปเจมส์
บนสี่
โอ้โห สองพัน จะ
สวย
นิ้วช้าจังวะเห็นแล้วว่ามันจะฮุก มีฟิกหลัง
บัสตายนะเว้ย
มันเปิดก่อน
ยอมมันก็ได้
เฮ้ยบนจะแตกแล้วว่ะได้บนได้ปะเล่นบนได้ปะเล่นบนได้ปะแบบนี้
ได้ ขอนัดหนึ่งมิก สองนัดสองนัดสองนัดมิกสองนัดต้องขอสองนัด
ไม่มีกลางโลนะ
ตาย
สวย
เอาเฮ้ยเอาทำไมกูจอเบี้ยวเองอะ
นัดหนึ่งปัง
ไม่โดนเอาทำไมมันเบี้ยววะกูช็อตงงว่ะบั๊กนี่ว่ะ
มิกซูมิก
บัตเตอร์ไฟกลับมาแล้ว
สลับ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  สลับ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 
โอ้ เดินกูเดินนะมี
โอ้โห
เตะ
โอ้
บอกแล้วว่าเจมส์กิจมันของจริงว่ะ
ไปแล้วโอ้ยสองนัดติดไอ้สัตว์นี่จะเก็บกูเนาะ
หูยสวยจัดกิจ
ไอ้ป่าก็ไม่เติมได้ดิสลับสลับสลับ
ตายโอ้ย
มาดิมาดิมาดิ
สวยสวยสวยตายแบบนี้อีกแล้วว่ะพี่ตัวเดิมเลยเชี่ย
มาดิ นักสู้ระยะไกล เลิกแล้ว
ให้มันโดดพี่ป่ะล่ะเดี๋ยวผมตกมันเข้าบ้าน
พี่ตายเลย
พี่เชื่อใจผมไหมล่ะ
อ๋อวับกลับแล้วเหรอไม่แล้วยังไม่ใช่ใจ
มาดิ2-1แล้วไง
เนี่ยแค่พี่พูดอะเมื่อกี้แค่พี่แบบว่าเอาดิแค่นั้นแหละผม cancel warp เลย
ว้า เกมโค2-1 ว่ะ
ไว้บนเจมส์
ถ้ามันสู้พี่เจมไม่ได้หรอกบัตรอะปล่อยมันไป
จะดูพี่ออกของ เฮ้ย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 
จะลากผมทำอะไรวะ
พี่สู้ได้ฮ่า
เฮ้ยสู้ยังไงได้ดูพี่ออกของดิพี่เหี่ยงเกรียนเลยว่ะน้องกิต
ไอ้กลางกลางกลางช่วยซาโบ้หน่อย
เฮ้ยเอาบัตรไม่ใช่เอ้าคุยกัน
นี่นี่นี่เห็นปะ
จับ
ตายตายดิโอ้โหไม่ตายวะกูโกงความตายจังวะ
ใครวะใครตายวะมองไม่เห็น
ไม่มีเลยแล้วจะตายเมื่อกี้กากเลือดเลย เลือดตกในเลย
มันส่งในเลยวะ
มันจะฮุกมันจะฮุกแอล ซูมเหรอซูมเหรอขึ้นตะโขบนี่หว่ามึงอะ
เดี๋ยวไปทำไม
ขึ้นสโคปอีกแล้วขึ้นสโคปอีกแล้ว
คือโจ๊กมัน
ขึ้นอีกขึ้นอีก
โจ๊กยิงจรวดไม่ได้อะ
เอาเอาเอา
ไม่มีโดด10 วิ เฮ้ยไอ้ป้อมบนว่ะ
มาดิมาดิเอาเอาเอา
เอ้า
ไปอยู่นะไปอยู่นะ เฮ้ยกูมีสแต็กว่ะ
ผมมาไล่เลเตอร์ยับเลยว่ะ
เฮ้ยระวังระวังระวังไม่ได้ไปนะเว้ยกูกันบนอยู่
มิกกูมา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 
บัตรเข้ากิจเฮ้ยบัตรโดดไปแล้วบัตรโดดไปแล้ว
โอ้กลับมาโอ้กลับมาโอ้กลับมา เฮ้ยเชี่ยโอมึงมาโอ้โหมึงให้มันตีกูทำไมอะ
บัตรโดดไปแล้วบัตรโดดไปแล้ว
อ้าวมึงไม่โดนคนเดียวว่ะ ฮะ อ้าวกูจะยิงให้มึงไงหรือกูพูดผิด
มึงบอกให้กูกลับเงามาทำไมล่ะฮะ
กลับเข้ามาฆ่ามัน
ก็กูก็ตีมันแล้วมึงให้กูทำยังไง
ไม่ใช่ให้มัน ไม่มึงก็ต้องเอาเทปที่เอาหน้าไปสู้หรือก็วิ่งไปทันฆ่า
โอ้โหมึงดูเลือดกูดิเลือดกู
ให้มันตีสองมึงเล่นเกมนี้เป็นไหม
ทะเลาะกันแล้วอ่ะน้องกิจ
ปล่อยไปปล่อยมันทะเลาะไป
ไอ้เหี้ยเอ้ยมึงบอกโอ้กลับเงาโอ้กลับเงามึง
เอ้ยหา
เจมไปเจม
ให้กูไปต่อกูก็รอดแล้ว
กลับมาฆ่ามัน
ไม่มีโดดพี่เพิ่งโดดไปข้างบนไป
ไอ้เหี้ย
โอเค
เมื่อกี้ป้อมบนจะแตก
ไปไปไป
ที่มึงเห็นก็รู้แล้วว่ากลับมาเพื่อมาฆ่ามันแล้วมึงให้มันตีกูเพื่ออะไรวะ
กีมันเข้า แม่งดันบนอีกแล้วเฮียไม่มีตัวสปีดสู้มันไหวเฮีย
มึงไม่ต้องให้กูกลับเงาก็ได้เมื่อกี้กูรอดแล้วไอ้ชิบหาย
ไม่ใช่รอดกูจะฆ่ามัน
ฆ่าไม่ได้มันแรงมันแรงมันแร้งกูโดนไป3
เฮ้ยอย่าทะเลาะกันโอ
มึงให้มันตี
ทีเมื่อกี้
มึงเล่นเป็นไหมเนี่ยเกมเนี่ย
ก็กูก็จะหลบอ่ะเนอะกูจะตายอะทำไงอะ
อ้าวแล้วกูล่ะอ้าวแล้วกูล่ะ
มึงก็ไม่ต้องเรียกกูกลับเงาไงจบแล้วเนี่ยจริงๆไม่ทุกอย่างจบเลยเนี่ย
แล้วมึงจะเข้าแล้วมึงจะไปอยู่ตรงนั้นทำไม
จับมันดิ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 
ยังไงจะเล่นไหมเนี่ย
แรด
มันจะโดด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 
ล้างหน่อย
เฮ้ย
โดนดึง
ระวัง
โดนดึง
ไหลหมด เอ้าอะไรเตอร์ไม่มีล้างเหรอเมื่อกี้ What the fuck
น่าจะกดไปแล้ว
กูโดนดูดถ้ากูได้ฟันคือจบเลย เดี๋ยวรอให้พี่ได้อันนี้ก่อนเดี๋ยวพี่ออกแทงละ
ไม่ต้องหรอกกูว่า damage ล้วนเลยเจม
เฮ้ย
มึงมาครึ่งตัวแล้ว
รอกูได้สลิงสติงก่อนเดี๋ยวกูการซีซีได้ละเดี๋ยวกูออก
อะไร
เปิดของนี้เปิดของนี้เจมเนียนแม่งเลย
แรงต้องออกอะไรไว้ก่อนสายซูมอ่ะ
ดับแดงไงพี่ถ้าได้ก็มูลา
รู้ว่าเฮีย
รู้เกินไอ้เหี้ยเฮ้ยมันเอาสวมร้อยป่ะสวมร้อยเฮ้ยสวมร้อยป่ะ
ดูไว้ดูไว้ดูไว้
ดูอยู่ดูอยู่
ปิดล่างได้ป่ะปิดล่างได้ป่ะสาม
ห้าห้าห้าเราโดนปิดเราโดนปิดเอาตัวนั้นตัวนั้น
โค้ตาย
ซ้ายซ้ายขวามาสามซ้ายซ้ายหนึ่ง
เขาเยอะกว่าปะวะอะไรเงี้ย
เราห้า
เรากลัวมันทำไม
มาดิ
เอาดิเอาดิ
เห็นป่ะ
บัตรหลังพี่มัก บัตรโดดไปแล้ว
โอ้โหโดดสองที
ไปอยู่เก็บไปอยู่
จัง สายยืนรอล้าน
อุ้ยเชี่ยพี่ฟันสองทีเล็บตีนเกือบแตกเมื่อกี้ กูน้องกิจได้ชัดดาวเท่าไหร่วะนะ800ป่ะ
ถ้าเจอบัตรผมต้องตีฟิกเลยเว้ยจะได้รอด
ไม่ต้องเล่นไอ้สัตว์ไม่ต้องเล่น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 เฮ้ย
ไม่มันฆ่าคนแรกได้ไงมันจะอะไร
โอ้ทันปะวะกูมียิงนะยังไม่ได้ใช้เลย
ไป กูมันเอาหมดมันเอาหมดอย่าใส่กูนะอย่าใส่กูนะอย่าใส่กูนะ
โอ้แม่งไม่แดดหน้าตายแล้วเดี๋ยวแรดเคลียร์คีบอย่างเงี้ย
บอกเลย ไม่ต้องหรอกต่อใช้ทำไมไม่ใช้กันแล้วกินมาบูได้นะ
มาเอาแค่นี้
โอ้โหเฮียบาส
เฮ้ยทำไมเอามันไม่จับอ่ะ
บาสแม่งแรงเฮ้ยบาสลงไปนะเว้ยบาสลงไปนะเปิดละ
อ้าวทำไมอ่ะ
โอระวังนะ
ลูกเหรอ
ไม่มาจับแป๊บเดียวอ่ะ
โอวิ่งโอ วิ่งหนีเปล่า
โลกเลยที่กูโลกเลย อ้าวเปิดไมค์ก่อนเลยเปิดไมค์ก่อนเลย
ทำไมจับแป๊บเดียวล่ะครับท่านผู้ชม
มันอยู่ฝั่งขวาโอแก๊กอะ
เฮ้ยเห็นบัสป่ะเห็นบัสป่ะ
กูไม่น่าไหวนะมันโดดใส่กูไม่โดดใส่มึงหรอก
เฮ้ยโดดแล้วโดดแล้วโดดแล้ว
ไม่ทันว่ะ
ตอนนี้ผมต้องตายด้วยเหรอวะทุกคน
สวยโอ ดาร์กป่ะ
น่าจะตีแล้ว
ตามมันร้อนร้อนใช่เลยบิว
ไม่
เกมนำเลยโอ้นำไม่ได้ด้วยไอ้บางทีมเลยทีมกู
กูบางกูบาง
มีโล่แล้ว
อุ้ยสับสามสับสามสับสามตายตาย
เฮ้ยโดดสองโดดสอง
นิ้วลื่น
ดูดูเชี่ยแล้ว เชี่ยมัวสองโอ้โห กดล้างช้าจัง
สวยสวยโอ้พี่จะตายวะ ไม่เป็นไรแค่ตัวนั้นนะสวยสวยสวยระบัดตัวเดียว
เอาไปนัดหนึ่งมึงตั้งจรวดทีกูยิงที
รอบนี้คงไม่น่าพลาดใช่ไหม แค่กดจับใช่ไหม แค่กดจับแค่นั้นเลย
แค่กดจับแล้วก็ยืนเอา F เอา F A ไปเลย งั้นตายตายหมดตายตายสามนะถ้ามึงจับเดียว
เอาดาร์กป่ะ
จัดไปดิ กูไปที่บนก่อน
ดักป่ะ หรือว่าไงทีมเรา โหดูจากสภาพแล้ว เก็บเมียตียังอ่ะ
5 วิ
โคตรเป็นคนโดนดึง
เฮ้ยกูไกลนะเว้ย เอ็มคุ้ง ไปอยู่ไปอยู่
โอ้ เชี่ยเอ้ยกูว่าแล้วมันต้องเอากูมันไม่คิดว่าจะตาย
ไอ้กายกายไอ้ไม่ใช่โอระวังโอ
อู้แรง
ไม่มีตีโอ
เกม ไม่รู้หรอกไม่รู้หรอก
ไปอะไรดีวะทารอนทารอนตีไวตีไวป่ะ
โอ้ดูดิดูดิดิเจมดูดิ
เออกูตีดิกูตีดิกูดูกูตีดิ กู200%น่ะเอาไว้กูอ่ะมาดิ ถ้ากูได้ ขอดาบเดียวได้ปะดาบเดียวแล้วให้กูสาวเลยอ่ะ
ขึ้นทารอนมานะครับ
สี่ครับบนกลางๆเฮ้ยโอสองบัฟอ่ะเพื่อน
ของนี้ไม่ แข็งเลย
เก็บคนนึงเก็บคนนึง
มันแปะโดนนกไงได้อยู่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 สวยสวยสวยเก็บใครคนนึง
มันเอาเลสเราไป
มันจะปิดเราปะ พี่แรงมากเลยแต่พี่ต้องได้ฟัน
จริงแรงจริง
แรงสัตว์
ไอ้เจมส์เท้าซีซีเจมส์เท้าซีซีไหม
มีนี่มีสลิกสติงเอ้ยดูกลางหน่อยดูกลางหน่อย
เฮ้ยรับมิกหน่อยเฮ้ย แอคใหญ่เลยกำลังตึง
บอกว่าดูกูหน่อยแต่กูหันไปไม่มี
เฮ้ยดูหน่อยดูตรง
มิกมิกมิกดูคลิปหน่อยมิก
โอ้โห
มิกมิกโดนโยกมิก
กูเห็นแล้วแหละกำลังคิดอยู่
สวยโอโอโอตามฉายแล้วโอโอเหลือแค่ตรงนั้นเหลือโจ๊ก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 ข้างหน้า
โจ๊กจะตายโจ๊กจะตายกูโดนยิงโดนยิงโดน
ของแถมมามิกตัดแม่งแรงที่ไหน
แถม ไม่เป็นไรตาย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 มีแก๊กหมดแล้ว
ดูกูฟันมันดิดูกูฟันมันดิ
เป็นจุดเป็นจุดถอยถอยเจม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 ตายเจมเออสวยสวยเจมตีได้เจมตีได้เจมตีได้
โอ้โห ครึ่งหลอดไปยิงหนึ่งเอ้ยเอาได้น้องกิต ไม่จบ
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
โอ้โหไม่ตายเฮีย
ไอ้โจ๊กออกขี้
มึงบอกว่าได้โอแทงมึงรู้ไหมโจ๊กเกอร์ยิงจรวดใส่กูที่ไหน4,000 กว่า
เออกูเห็นแล้วเมื่อกี้โป้งเดียวไป
เลือดกูครึ่งหลอดด้วยแล้วมันออกไอ้นี่มาไอ้เหี้ยดาบ200ไปยิงใส่กูทีเดียวตายเลยน้องกิตเชิงใส่มันเอาไม่ได้น้องกิตสู้
หน้ามืด
เล่นเชิงอะไรกับมันได้บ้าง
เฮ้ยเฮ้ยเอาไปเล่นไปนะน้องกิตแรงอยู่นะเอ้ยเอ้ยเอามาดีก็มาดีอุ้ย เออมาดิไอ้เหี้ยรู้จักเปล่ากินไงอ่ะแสดงว่าไม่รู้จักไม่เคย
ว่าถ้ามันตีธรรมดามันน่าจะชนะป่ะ
เออมันอติธรรมดาเลยไม่ต้องยิงจรวด
มันโดนกูผลักออก ไม่รู้ปลาหนึ่งตอนมันอันตีไงกูกะไปแล้ว
แต่มันโดนเบ๊ะเบ๊ะเบ๊ะอะเมื่อกี้
เพราะถ้ามันไม่อันตีเข้ามากูจะปลาหนึ่งไม่โดน
โอ้ยรวยแล้วมั้ง
ของไม่ตัน
เฮ้ยดาร์กป่ะดาร์กป่ะ4-5เพื่อนๆมาหน่อย
ไปมึงก็รีบไปมึงก็รีบ
ไม่รีบไม่รีบแหม late game มันตึงแล้วก็ต้องเล่นดีๆแล้ว
มาดูหน่อยดูหน่อยดูหน่อย
เอา
เห็นป่ะ
เห็น เฮ้ย
ไบก่อนได้ป่ะไบตัว
ตอนแล้ว
ตายไบตายอย่างงี้โมตงอย่างงี้โมตงใจเย็นเล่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 นรอดูหลังด้วยรอดูหลังด้วยไบเกิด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 เกิดบอเกิดบอเกิดบอ
โอ้
ดัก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 
อย่าเพิ่งเคลียร์กลางอย่าเพิ่งเคลียร์กลางอย่าเพิ่งเคลียร์กลางคุมกลางไว้คนนึง
ไปบนนะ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 ไปบน
จบได้เลยนะเว้ยไม่ต้องกลัวเล่นล่างจบเลยเล่นจบเลยมิ
เฮ้ยแต่ต้องมีคนบนคนหนึ่งป่ะ
ไอ้โตไปตุ๋ยดิโตไปตุ๋ยดิไปรอรับโอดิไปรอรับโอดิแล้วไปเล่นบนไป
แก๊กอยู่นี่แก๊กอยู่นี่
เฮ้ยล่างล่างมาไอเตอร์มามา
ไม่กลับนะ
แตะแล้วจะแตะแล้วทีเดีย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 วมิกไหวป่ะคนเดียวมิกไหวป่ะ
พันไอ้เหี้ยกูเอลสุ
ยังไงหรือไปเอาบัฟเฮ้ยไปเอาบัฟนู้นก่อนปะ
มันโดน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 
มันดูดไปแล้วมันดูดไปแล้ว
มาเดี๋ยวกูเปิดเอ้ยมิก เฮ้ยมิกไล่กูมา
เป่ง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 เจ็บช็อกมาเจ็บช็อกมาเจ็บเจ็บ มันอยู่ในนี้นี่ นี่มึงโดนจนโคตรกลางไป รอมานานแล้วห้าบัดบัด
เฮ้ยอะไรเนี่ยโอ้ย
ให้กูให้กูให้กู
แย่งไข่กันเชย
เหลี่ยมจริงจริงเหลี่ยมทุกดอก
เฮ้ย Maloch ตีไว้200%ว่ะมาดิให้กูได้ตี มา ปับปับปับ
โอไปทำภารกิจโอ
แสะล่างเดียว
ข้างบนไม่มีอะไรหรอก
มันดูดแล้วไอ้ฟิกดูดแล้วฟิกดูดแล้วเอาหน่อยเล่นหน่อยเล่นหน่อยโดดสาม
สวยสวยมึงไม่มีประโยชน์อ่ะกูทำงานถูกแล้ว
พูดว่าอะไรนะ
ยัง
ดิวิ่ง
เป็นไงล่ะกูเองไหมล่ะ
กูเกิดกูมีเกิดกูมีเกิด
กูเองไหมล่ะ
ไปแล้ววะ ต้นตัวใหญ่ อ้าวไม่ได้เล่นไม่ได้เล่นไม่ได้เล่นอ่ะแปลกกูดีแปลกกูดีกูมีเกิดกูมีเกิดทำไมอ่ะ
ข้ามไปก่อนข้ามไปก่อน
ไม่กลัวหรอก ไม่กลัวหรอกไม่กลัวหรอกมีเกิดเว้ย
ฟันอย่างมันเลยแต่มันเป็นอมตะว่ะไอ้นั่นอ่ะ ไอ้เงาอ่ะ ก็มันอยู่นะ
ไปพักแล้ว
เฮ้ยพักอะไรไม่ถึงกำหนดเลยสองเกมมึงโอ้โหดูดิอย่าเห็นแก่ตัวเกินไม่ไหววะดูดิ
มึงหันไปมองนอกกระจกงาน เห็นไหม เดี๋ยวมาเดี๋ยวรีบทำงานเดี๋ยวรีบมาตอนเที่ยงคืน
โอเคครับเดี๋ยวถ้าใครจะดูนะครับไปดูกิจงายก่อนนะครับผมแล้วก็ส่วนโมนาจะดูก็ได้ไม่ต้องดูก็ได้นะครับโอเคครับ
มันเหี้ยไหม
ขอบคุณทุกคนมากครับ
ว่ามันเหี้ยไหมว่ามันเหี้ยอยู่นะ